ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เขมรซ่าไม่เลิก เพจดังเปิดคลิป ทีมจ่าครก มือ อาร์ พี จี เดินหน้าขุดถนนต่อ หวังชิงพื้นที่ตั้งฐานบนจุดชมวิวภูผี หลังเผชิญหน้าเดือดทหารไทย ทีมจ่าครกยังซ่าไม่เลิกค่ะ หลังเผชิญหน้าทหารไทยหมาดๆ ล่าสุดยังนำทีมซ่อมถนนขึ้นภูผีฝั่งเขมร หวังจะช่วงชิงพื้นที่สูงข่ม กำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะคะ นั่นก็คือเรื่องของทหารเขมรที่ถือปืน อาร์ พี จี คล้ายกับว่าจะเข้าไปหาเรื่องทหารไทยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ จนกลายเป็นข่าวโด่งดังทั้งในโลกโซเชียลไทยและกัมพูชา ถึงขนาดที่จ่าครกคนที่ถือ อาร์ พี จี กลายเป็นไอดอลของเหล่าคนกัมพูชาค่ะ แต่หลังจากที่ปะทะคารมกันวันเดียวเท่านั้นค่ะ ทางด้านของ Army Military Force ค่ะก็โพสต์คลิปของกลุ่มจ่าครกนะคะ ซึ่งอ้างว่าเป็นคลิปในวันที่ หก กรกฎาคม หกแปด ทีมจ่าครกพยายามที่จะขุดถนนทางฝั่งกัมพูชา เพื่อขึ้นไปจุดชมวิวภูผี ซึ่งจากภาพที่เพจทหารชื่อดังนำมาลงนั้นนะคะ ชัดเจนค่ะว่ามีการตั้งฐานเล็กๆ รวมไปถึงมีการถ่ายภาพการเล็งเป้าของเหล่าทหารกัมพูชา การขุดถนนนี้ขึ้นไปที่เป้าหมายก็น่าจะเป็นการขึ้นสู่จุดสูงคมค่ะเพื่อตั้งฐานเฝ้าระวัง แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าทหารไทยเราบุกเข้าไปสั่งห้ามก็คงไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอบนี้ทางฝั่งทหารเขมรก็ขุดจากฝั่งตัวเองค่ะ แต่ว่าถ้าเลยมาเขตเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่าเจอดีแน่ๆค่ะ ลองไปดูคลิปการขุดถนนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
អឺឪឪចាស់ធ្វើផ្លូវមែន
ផ្លូវផ្លូវបាទផ្លូវ
យ៉ាង
ណាធ្វើឲ្យស្រួលអូន
បាទបាទឪចាស់ហ្នឹងឥឡូវទៅណាឥឡូវទៅណា
នោះទៅពីអ្នកតាយើង
មកមកនេះសិនមើល
មកថតនេះមក
អូយអាចដល់អឺបងប្អូនយើងតស៊ូអឺឲ្យនេះចាប់ដៃគ្នាធ្វើឲ្យលឿនលឿនទៅចាប់ហើយបងប្អូនហ្នឹងហើយចាប់ហើយចាប់ហើយបងប្អូនយើងលើបាក់នេះធ្វើបានបានសមិទ្ធផលខ្លះតិចតិចឯងអរគុណ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยทหารไทยเราจับตาดูอยู่ตลอดแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นคนไทยในพื้นที่ทำใจให้สบายนะคะ เชื่อมั่นว่าทหารไทยไม่มีทางให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยแน่นอนค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ